สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องชะนีนุ้ย888 อีกแล้วนะคะ วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารที่ครัวป้าแมวนะคะ ที่จังหวัดระยองค่ะ อยู่ติดกับชายหาด PMY นะคะ ค่ะ ถ้ามาจากสี่แยก PMY นะคะ ตรงเข้ามาที่ชายหาดเลยค่ะ แล้วเจอนางยักษ์นะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายมาประมาณ 200 เมตรนะคะ ร้านครัวป้าแมวจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาเข้าไปชมในร้านนะคะว่าบรรยากาศในร้านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีอะไรทานบ้างค่ะ เข้าไปดูกันนะคะร้านครัวป้าแมวนะคะ ก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะคะ ก็เป็นร้านอาหารติดชายหาดทั่วๆไปนะคะ ที่นี่นะคะ อาหารอร่อยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ อยู่ติดริมแม่น้ำระยองด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะนี่นะคะก็วิวตอนเย็นๆนะคะ นุ้ยมาช่วงประมาณ 5 โมงนะคะ น้ำก็จะลงค่ะ มีป่าชายเลน ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ มองเพลินเลยค่ะ ทานข้าวไปด้วยนะคะ แล้วก็มองวิวไปด้วยค่ะ ได้ฟีลธรรมชาตินะคะ รู้สึกดีค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะค่ะ อาหารนะคะ อาหารที่ร้านครัวป้าแมวนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ให้เลือกเลย ราคาไม่แพงมากนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน Facebook ของครัวป้าแมวได้เลยนะคะ ตามที่นุ้ยถ่ายให้ดูนะคะ ระหว่างรออาหารนะคะ ก็จะมีเรือแล่นผ่านค่ะ เราก็ชมเพลินๆไปก่อนนะคะ อันนี้นะคะหมึกแดดเดียวนะคะ กินไปแล้วนะคะ ลืมถ่ายค่ะ <laughs> ลืมถ่ายค่ะ
แววต้องได้ชิมนะแวว
อันนี้นะคะ แกงคั่วหอยขมนะคะ
เป่าก่อนเปล่า นี่เราช้อนซ่อม
แกงคั่วหอยขม
อุ้ยร้อนหลบร้อน
อันนี้ยำแซลมอนค่ะยำแซลมอน
อันไหนรอดหนู
ออฟมาปะเนี่ยออฟอะ
อันนี้นะคะปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ
พอแม่แวว
ข่าวนี่ก็ได้แอนเอาปลามา
อันนี้
ไม่กินข้าวแจ๊ค
ผัดผงกะหรี่นะคะ
เมียปอนไว้
ผัดผงกะหรี่กุ้งกับปลาหมึก หากุ้งกับปลาหมึกไม่เจอนะคะ
เอาป้อน
มันซ่อนอยู่ค่ะ
คำเล็กๆเด้อ
ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ
ไอ้
อันนี้ต้มยำนะคะ
สีมันไม่กินนะดิป้า
ต้มยำอะไรเนี่ย
ต้มยำรวมมิตร
เออไม่เป็นไรเดี๋
กินแต่ข่าว
ต้มยำรวมมิตร
น้ำใสนะคะ
ต้มยำรวมมิตรน้ำใสนะคะ อันนี้
มีเอสด้วยนะคะ
<laughs> รวมมิตรไงมิตรก็ต้องมีเอสสิคะ
มิส
ค่ะนุ้ยต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาระยองนะคะ นึกไม่ออกก็มาที่ ร้านครัวป้าแมวได้นะคะ เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ ค่ะ วันนี้นุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชะนีนุ้ย 888 ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ